สวัสดีค่ะ ชาวเกษตรกรมันสำปะหลังทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาคือเก่าค่ะ ออนซอนอีสาน พีพีเพ็ญเนาะค่ะ มาเว้าเรื่องถึงราคามันสำปะหลังแล้วก็แนวโน้มเนาะค่ะ ราคามันสำปะหลังนี่มันต้องรู้คู่มื้อเนาะค่ะ เฮาจั่งสิได้ฮู้ว่าราคามันสำปะหลังนี่สิขึ้นหรือสิลงเนาะจ้ะ ปีนี้ก็เริ่มอากาศหนาวมาแล้วจ้ะ ทางใดหนาวแน่บ่ แล้วทางใดมีมันสำปะหลังขึ้นนำบ่ มีราคาขึ้นบ่ มื้อนี้ก็มาเลาะสวนมันคือเก่าเนาะจ้ะ สวนมันเพิ่นแปนแปนสะอาด บ่มีหญ้าพอเส้นเลยจ้ะ นี่ล่ะเขาจั่งว่า ชาวไร่มันสำปะหลังสะอาด หัวใหญ่ซ้ำ มื้อนี้สิได้มาเว้าเรื่องแนวโน้มราคามันสำปะหลังเด้พี่น้อง กรรมการการค้าต่างประเทศนั่น เขาเตรียมจัดการประชุมสัมมนามันสำปะหลังเนาะ ยกระดับมันสำปะหลังไทยสู่เวทีการค้าโลก คาดว่ามียอดคำสั่งซื้อมากกว่า 300 ล้านกว่าบาท นางอาราดา เฟื่องทอง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเนาะค่ะ เปิดเผยว่ากรมการค้ามุ่งมั่นดำเนินงานโดยยึดแนวนโยบายของรัฐบาล เพิ่มรายได้ และนโยบายสำคัญของกระทรวงพาณิชย์เนาะค่ะ อย่างเช่นมันสำปะหลังนี่เนาะค่ะ เปิดตลาดโลก สร้างโอกาสให้ไทย ภายใต้ภารกิจนี้ กรมการค้าให้ความสำคัญกับการดูแลทุกภาคส่วนมีปัญหาทั้งระบบ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เริ่มต้น แต่เป้าหมายบ่แม่นเพียงรักษาตำแหน่งในตลาดโลกเนาะ แต่เพื่อยกระดับศักยภาพของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทย ในทุกมิติให้สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนกันจ้ะ อันนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากเศรษฐกิจพาณิชย์เนาะค่ะ แล้วมาถึงกรมการค้าได้ผลักดันการขยายตลาดส่งออกมันสำปะหลังไทยอย่างต่อเนื่อง ความมุ่งมั่นยกระดับอุตสาหกรรมมันสำปะหลังเข้าสู่เวทีการค้าโลกอย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้วยเป้าหมายดังกล่าว กรมการค้าจึงได้หันหน้าจัดงานประชุมสัมมนามันสำปะหลังในโลกครั้งนี้ ดีใจนำชาวเกษตรกรมันสำปะหลังเนาะค่ะ มันสิได้มีราคาต่อไปเนาะค่ะ เพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ประสบการณ์ และแนวคิดใหม่ๆ ที่จะช่วยต่อยอดการพัฒนาอุตสาหกรรมมันสำปะหลังเนาะจ้ะ พร้อมทั้งสร้างโอกาสในการเจรจาการค้าระหว่างผู้ส่งออกไทยและผู้นำเข้าจากทั่วโลกนำกันจ้ะ แต่ละพื้นที่นี่เพิ่นสิซื้อบ่คือกันเนาะค่ะ มันก็แล้วแต่ในโอกาสแป้งเปอร์เซ็นต์คือกันเนาะจ้ะ แต่ว่ามันรวมแล้วแต่พื้นที่เพิ่นจะซื้อกันเนาะค่ะ ในปลายปี 68 นี้ ก็คาดว่าราคาดีดตัวสูงขึ้นจากแรงหนุนการส่งออกที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะค่ะ ข้อมูลนี้มาจากสมาคมโรงงานผลิตมันสำปะหลังเนาะค่ะ ราคาหัวมันแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ จังหวัดชลบุรีนี่สิอยู่ใน 2 บาท 15 สตางค์เนาะค่ะ อันนี้ราคาปกติอยู่จ้ะ บ่ทันขึ้น บ่ทันลง มาที่ระยอง 2 บาท 20 ค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะค่ะ 2 บาท 30 ค่ะ มาที่จังหวัดสระแก้ว 2 บาท 40 เนาะค่ะ มื้อนี้มีโอกาสลงเนาะค่ะ มื้อวาน มื้อก่อนเพิ่นรับซื้อ 2 บาท 45 แต่ว่ามามื้อนี้ลดลง 5 ตังค์เนาะค่ะ มันก็เหลืออยู่ 2 บาท 40 สตางค์ค่ะ สระแก้วนี่คือราคามันลดเด้อค่ะ มาที่นครราชสีมาเนาะค่ะ ก็ยังอยู่ปกติอยู่ค่ะ 2 บาท 65 เนาะค่ะ ส่วนกาฬสินธุ์ 2 บาท 50 ปกติอยู่ค่ะ ร้อยเอ็ดเนาะค่ะ อันนี้ก็ขึ้น 5 ตังค์เนาะค่ะ มื้อก่อน 2 บาท 25 มื้อนี้รับซื้ออยู่ 2 บาท 30 ค่ะ มหาสารคาม อันนี้ก็ขึ้นคือกันค่ะ มื้อก่อนรับซื้อ 2 บาท 40 มื้อนี้รับซื้อ 2 บาท 45 ค่ะ ขึ้นมา 5 ตังค์นะคะ แล้วก็ขอนแก่นเนาะค่ะ ขอนแก่นนี่สิราคาปกติเนาะค่ะ 2 บาท 45 สตางค์ค่ะ อุดรธานี 2 บาท 35 อันนี้ก็ราคาปรับขึ้นเนาะค่ะ เมื่อก่อนเพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 30 มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่ 2 บาท 35 ปรับขึ้น 5 สตางค์เนาะค่ะ ทีนี้มาโรงแห้งเนาะค่ะ กากแห้งจังหวัดชลบุรี จะอยู่ในราคา 3 บาทนะคะ โคราช 3 บาทค่ะ สระบุรี 2 บาท 70 เนาะค่ะ แล้วก็มาโรงงานอาหารสัตว์มันเส้นเนาะค่ะ 7 บาท 30 แล้วก็มันเม็ด 7 บาท 10 สตางค์เนาะค่ะ อันนี้คือราคาสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังเนาะค่ะ บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งลานน้อยเนาะค่ะ ลานน้อยเพิ่นสิรับซื้อบริษัท วีพีสตาร์ท เชื้อแป้ง 30 อยู่ 2 บาท 75 เชื้อแป้ง 25 2 บาท 35 เนาะค่ะ ลานน้อยของณัฐวัฒน์อินเตอร์สตาร์ท อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ เชื้อแป้ง 30 จะอยู่ในราคา 3 บาท 5 สตางค์นะคะ 25 เปอร์เซ็นต์ จะอยู่ใน 2 บาท 55 สตางค์ค่ะ ลานน้อยเนาะค่ะ หน้าลานอำเภอเทพสถิต ชัยภูมิ 2 บาท 20 สตางค์ค่ะ มาที่มุกดาหารเนาะค่ะ เพิ่นซื้อหน้าลาน 2 บาท 25 สตางค์เนาะค่ะ อันนี้คือมันรวมเพิ่นเนาะค่ะ อยู่เพชรบูรณ์ เชื้อแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ จะอยู่ใน 2 บาท 70 สตางค์เนาะค่ะ ต่อ 1 กิโลกรัมนะคะ แต่มันรวมนี่สิซื้ออยู่ใน 1 บาท 95 สตางค์ค่ะ ลานน้อยโนนสะอาดเนาะค่ะ มันรวมเนาะค่ะ สิอยู่ใน 1 บาท 90 สตางค์ อำเภอประโคนชัย บุรีรัมย์ 1 บาท 70 สตางค์เนาะค่ะ ส่วนอำเภอเมืองขอนแก่น 1 บาท 90 เนาะค่ะ อำเภอน้ำพอง 2 บาท 5 สตางค์เนาะค่ะ เฮามาที่จังหวัดชัยนาทเนาะค่ะ เชื้อแป้ง 26 เปอร์เซ็นต์ สิซื้ออยู่ 2 บาท 20 สตางค์เนาะค่ะ มาที่อำเภอกาญจนบุรีเนาะค่ะ เชื้อแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ สิอยู่ใน 2 บาท 60 สตางค์เนาะค่ะ ลานน้อยของอำเภอเขมราฐ 1 บาท 90 สตางค์นะคะ วันนี้ค่ะ อำเภอกันทรลักษ์ 1 บาท 80 กำแพงเพชร 1 บาท 85 ค่ะ อำเภอไทยเจริญ ยโสธรเนาะค่ะ เชื้อแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ จะอยู่ใน 2 บาท 30 สตางค์เนาะค่ะ โนนสะอาด จังหวัดอุดร 2 บาท 10 สตางค์เนาะค่ะ ส่วนภูขัน อำเภอภูขัน ซื้อรวม 1 บาท 85 เนาะค่ะ มาที่อำเภอสีคิ้ว เชื้อแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ จะอยู่ใน 2 บาท 25 สตางค์ค่ะ อำเภอพิมาย 25 เปอร์เซ็นต์ จะรับซื้ออยู่ 2 บาท 15 สตางค์ค่ะ สระแก้ว 2 บาท 70 ค่ะ พิษณุโลก 30 เปอร์เซ็นต์ จะอยู่ใน 2 บาท 50 นะคะ อันนี้มาที่สุรินทร์ลานน้อยเนาะค่ะ ราคาหน้าลาน 1 บาท 70 สตางค์ค่ะ ส่วนอำเภอเจริญศิลป์ สกลนคร เชื้อแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ จะอยู่ใน 2 บาท 40 เนาะค่ะ มาที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โรงแป้งเอี่ยมอีสาน 30 เปอร์เซ็นต์ จะรับซื้ออยู่ที่ 2 บาท 75 สตางค์นะคะ อันนี้ราคายังคงที่อยู่เนาะค่ะ ไปกันต่อค่ะ อำเภอประโคนชัย บุรีรัมย์ มื้อนี้รับซื้อหน้าลานเนาะค่ะ 1 บาท 80 เนาะค่ะ อำเภอเมืองขอนแก่น 1 บาท 90 เนาะค่ะ อยู่กำแพงเพชรนี่สิอยู่ใน 2 บาท 75 เนาะค่ะ มื้อนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ราคามันสำปะหลังกะมีปรับขึ้นปรับลงเนาะค่ะ เป็นบางพื้นที่ค่ะ อีกบ่ดนก็ได้เก็บเกี่ยวหัวมันไปขายแล้วเนาะจ้ะ เดือนพฤศจิกาธันวานี่ล่ะจ้ะ เมื่อถึงเวลานั้น มันอาจจะถึง 3 บาทอยู่เด้อพี่น้อง คาดว่าสิถึง 3 บาทอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ได้ไปหาเช็คข้อมูลต่างๆ มาให้พี่น้องได้รับรู้กันว่าราคามันอยู่ในการปรับขึ้นหรือปรับลง มีราคาจักบาทจักสตางค์เนาะค่ะ ก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่รับชมและรับฟังค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆ ค่ะ มื้อนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ